คันนี้ก็เป็น mio ร้อยยี่สิบห้านะครับผม คันนี้ก็ บีบแตรดังนะครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม ครับ แต่สตาร์ทมือไม่ติดครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟสีส้มขึ้นนะครับ รูปเครื่องนะครับผม แล้วก็มีเสียงดังที่รีเลย์ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสียงดังมาจากกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์อยู่ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมถอดดูนะครับ คันนี้ก็ มีปัญหานะครับผม ตอนเช้าๆสตาร์ทยากนะครับผม รีเลย์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ กดแล้วมีเสียงดัง แล้วไม่ติดนะครับผม อาการแบบนี้คือ แบตเตอรี่เขาเสื่อมนะครับผม นี่เดี๋ยวมาดู วัดไฟนะครับ นี่นะครับผมสิบ สิบจุดแปดนะครับ ไม่ถึงนะครับ อาการแบตเตอรี่เสื่อมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับ mio ร้อยยี่สิบห้านะครับผม ก็ บีบแตรลังไฟเลี้ยวติดนะครับผม แต่สตาร์ทมือมีเสียงดังแจ๊กแจ๊กที่รีเลย์ครับแบตเสื่อมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม